สวัสดีครับ นักเรียนชั้นอนุบาลสองแล้วก็ท่านผู้ปกครองของนักเรียนอนุบาลสองนะครับ วันนี้เนี่ยเจอกับครูเบอร์ดี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยพอเห็นครูเบอร์ดี้เนี่ยก็จะนึกถึงวิชาภาษาอังกฤษกันใช่ไหมครับอ่าโอเคนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะครับอ่าเราเจอกันครั้งที่สามแล้วใช่ไหมครับเด็กๆน่าจะคุ้นหน้าครูกันแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนคำศัพท์ ครั้งที่แล้วที่ครูสั่งการบ้านไปใช่ไหมครับคำศัพท์มีสามคำครับคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย A P ครับ A P คำที่หนึ่งคำว่า calf calf คำที่สองคำว่า map map คำที่สามคำว่า tap tap สามคำนะครับอ่าอันนั้นคือเป็นครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนไปนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนคำศัพท์คำต่อไปกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราไปเรียนเนี่ยเดี๋ยวครูจะร้องเพลงภาษาอังกฤษให้เด็กๆฟังก่อนนะครับ เด็กๆจะฟังกันไหมครับ โอเค let's start listen sing together โอเค ปรบมือให้คุณครูหน่อยสิครับ Johnny Johnny yes papa open your mouth ha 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 อ่าโอเคไหมครับ แค่สองประโยคครับอ่าคือเขาเขาคือคือเขาจะร้องกันว่ายังไงไหมครับเมื่อกี้ครูร้องว่า Johnny Johnny yes papa eating sugar yes papa อ่าโอเคกันไหมครับ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังแค่สองบรรทัดเองครับ Johnny Johnny yes papa eating sugar no papa อีกครั้งหนึ่งครับ Johnny Johnny yes papa eating sugar no papa คำว่า eating sugar แปลว่า เด็กๆ จะกินน้ำตาลกันไหมครับ และที่เขาบอกว่า no papa แปลว่าไม่กินครับป๊าป๊าเอ๊ะบางคนก็ชอบกินน้ำตาล แต่บางคนเนี่ยก็ไม่ชอบกินน้ำตาลใช่ไหมครับอ่าเด็กๆปรบมือให้คุณครูหน่อยสิครับ คุณครูร้องเพลงให้เด็กๆฟังแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนคำศัพท์ต่อกันเลยนะครับคำที่หนึ่งคำว่า มันจะมีชีวิตอยู่ในกลางคืนครับ เด็กๆอาจจะกลัวกันนะครับ เราไปดูกันเลยวู้เด็กกลัวกันใช่ไหมครับคำที่หนึ่งครับคำว่า bat bat คำที่สองเมียวเมียว cat cat คำที่สามครับอ่าเด็กๆเห็นภาพก็ดูแล้วใช่ไหมครับคำว่า hat hat คำที่สี่ครับคำว่า mat mat คำที่ห้าครับอ่าตัวนี้นะครับไว้กัดหนูครับคำว่า rat rat หนูนะครับโอเคเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ rat mat hat cat bat เดี๋ยวคุณครูจะมีคำศัพท์สองคำให้เด็กฟังกันนะครับคำศัพท์สองคำนี้เขาจะไม่ถูกกันเลยครับคำนี้นะครับคำว่า cat กับคำว่า rat อ่าครูเชื่อว่าบ้านเด็กๆเนี่ยจะต้องมีแมวใช่ไหมครับเลี้ยงแมวไว้ทำอะไรนะไว้กัดหนูโอเคไหมครับคำศัพท์สองคำนี้คำว่า cat คำว่า rat โอเคนะครับเออแล้วก็คำต่อไปครับ bat ค้างคาวนะครับมีชีวิตอยู่กลางคืนนะครับ mat เสื่อนะครับเสื่ออ่าต่อไปคำที่ห้านะครับคำว่า hat hat หมวกนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับคำศัพท์วันนี้ที่ครูได้สอนไปเมื่อกี้นะครับแต่ครูจะมีข่าวดีมาบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยครูจะไม่มีการบ้านนะครับในสมุดแต่ครูจะสั่งการบ้านโดยให้เด็กเนี่ยอัดคลิปมาส่งครูนะครับโดยคำการทักทายเนี่ยกับครูโดยคำที่พูดว่า Good morning teacher my name is น้องแอคือน้องหมายว่าคือเด็กๆเนี่ยชื่ออะไรก็ใส่ไปเลยนะครับอย่างเช่นเด็กๆพูดว่า Good morning teacher my name is น้องต้นข้าวแอ Good morning teacher my name is น้องน้องอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษของอนุบาลสองไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปการสอนหน้านะครับ Goodbye.